<laughs> มาวิ่งเหมือนน้องเร็ว มาวิ่งกับน้องเร็ว ระวังล้มระวังล้มเดินดีๆ มามา มา ไปขันมา น้องขันเงิน ขันเงิน ทองมานี่มาทองมา ทองป้าป้าจับมือ มาทางนี้มา ไปดูพี่มาไปดูพี่เตะบอล มาแล้ว มาไปดู มา เดี๋ยวป้าพาไปดู พี่ขัน ไปเดินเองเดินเอง ไปเดินเองไปลูกมา มาเร็ว มา ไป ตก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  น้องมานี่มา ไปหนูไป ไป ไม่เคยได้วิ่งเล่นนาน จะไปทะเล ไปวิ่งกับน้อง ไป ระวังชนนะครับระวังชน มาเร็วมาทางนี้เลย มา มา ไปหันมา มาเร็ว มา มาทางนี้ครับ มาเร็วมานี่ วาย ลุกขึ้น เอ้ยชนกัน มาวิ่งสิ เนื้อเปียกนะครับ ใครเจอไดโนเสาร์ ใครเจอไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ทำไง ไดโนเสาร์ทำไง ฮะ เปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นไปวิ่งมาหาแม่ ไปแม่ ไปแม่วิ่ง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 แม่วิ่งแม่วิ่งแม่วิ่ง ขันเงิน ขันเงิน น้อง วิ่งหาไปเร็ว ไปแม่หนีแม่หนี เปียกเปียกเปียกลุกขึ้นลุกขึ้นเปียก ไปแม่ไป ไปแม่ไป เอ้ยเก่งมากครับ รอน้องก่อนรอน้องก่อน รอน้องน้องเร็วๆน้องเร็วๆน้องเร็วๆเอ้ยแม่ไล่แล้วแม่ไล่แล้วแม่ไล่ เตะตูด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  เตะตูดเตะตูดขันเงินเตะตูดขันเงินเตะตูดขันทองเตะตูดขันทองเตะตูดขันทองเตะตูดขันเงินเตะตูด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  เตะตูด เตะตูดเตะตูดเตะตูด เตะตูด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  เตะตูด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  เตะตูดคนเตะตูดคนเตะตูดคน เตะตูดคนเตะตูดคนเตะตูดคน หนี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 วิ่ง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 หนีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนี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  วิ่งหนีติดตูดคนติดตูดคน ติดตูดคน ติดตูดคนไงติดตูดคนติดตูดคนติดตูดคน เอาวิ่งมานี่สิ ไหนอะ ไปวิ่งไป ออกกำลังกายออกกำลังกาย ไป น้องน้องไม่ลงไม่ลง มาวิ่งตามถนนตามถนน ไปเร็วมาวิ่งไป มาวิ่งไป ช้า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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม นู่นพี่มาเยอะเลยเห็นไหมน่ะ พี่มาเยอะเลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาทางนี้เร็ว ไป
บ๊ายบาย